หลวงปู่หกพระเกจิอายุหนึ่งร้อยปีพรมน้ำมนต์ให้พร ศิษยานุศิษย์ หลวงปู่หกพระเกจิอาจารย์ชื่อดังพรรษาหนึ่งร้อยปีทำน้ำมนต์ให้พรแก่แขกที่มาร่วมงานบุญเลี้ยงปีใหม่บ้านสจแหลมคอหวยไม่พลาดสองเลขเด็ดทะเบียนรถเลขสวย ผู้สื่อข่าวรายงานเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานทำบุญบ้านเลี้ยงเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลของนายธีรพงศ์ศิริรักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตสอง สจแหลม พร้อมด้วยนายราชันวิจิตรกำนันตำบลนาป่ากำนันเอและครอบครัวได้จัดงานทำบุญบ้านเลี้ยงพระปีใหม่โดยมีหลวงปู่หกพระเกจิอาจารย์ชื่อดังซึ่งปีนี้มีพรรษาครบหนึ่งร้อยปีพอดีได้มาทำน้ำมนต์ให้พรให้กับแขกที่มาร่วมงานมีนักการเมืองท้องถิ่นและประชาชนมารอรับพร โดยเหล่าบรรดาคอหวยคอเลขเด็ดไม่พลาดสองเลขทะเบียนรถยนต์ที่มาส่งหลวงปู่หกเลขทะเบียนหกเก้าแปดเก้าและก็เลขในขันน้ำมนต์เพื่อนำไปเสี่ยงโชคอีกด้วย ทนายรัชพลจี้ผบ.ตำรวจเร่งรัดคดีหุ้นไอทีวีเอาผิดประธานคิมเรืองไกร ทนายรัชพลยื่นหนังสือจี้ผบ.ตำรวจเร่งรัดคดีหุ้นไอทีวีหลังแจ้งความเอาผิดประธานคิมเรืองไกรตั้งแต่ปีหกหกแต่คดีไม่คืบหน้า ทนายรัชพลศิริสาครเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตำรวจเพื่อขอให้ช่วยเร่งรัดคดีสื่อไอทีวีที่ได้เคยแจ้งความไว้ที่สนทุ่งสองห้องเมื่อ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ดำเนินคดีกับนายคิมสิริวิชัยประธานในการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นไอทีวีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้ร้องเรียนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าข่ายเรื่องการแจ้งความเท็จปลอมเอกสารหลังพบข้อมูลจากสื่อมวลชนว่ารายงานผลการประชุม ขัดแย้งกับคลิปวิดีโอการประชุมที่ถูกนำมาเสนอผ่านสื่อมีความพยายามฟื้นคืนชีพไอทีวีหรือไม่ โดยมีพันตำรวจโทปริญญาเหมาชูเกียรติกุลรองผู้กำกับ สำนักงานเทคโนโลยีและการสื่อสารในฐานะเวรอำนวยการประจำกองรักษาการเป็นตัวแทนรับเรื่อง ทนายรัชพลกล่าวว่าที่เดินทางมายื่นเรื่องวันนี้เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินและวินิจฉัยแล้วว่าไอทีวีไม่ได้เป็นสื่อแล้วแต่รายงานการประชุมที่ออกมาว่าเป็นสื่อจึงเป็นรายงานเท็จและมีการนำเอกสารรายงานการประชุมไปยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งมองว่าเข้าข่ายเป็นความผิดและทางสน.ทุ่งงอสองห้องยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในเรื่องดังกล่าวมีเพียงการเชิญแยมฐาปนีเอียดศรีชัยไปให้ปากคำแต่ในส่วนของกกต.อ้างว่าติดการประชุมตลอดส่วนนายคิมและนายเรืองไกร ทราบว่ายังไม่ได้มีการเรียกเข้าไปให้ปากคำแต่อย่างใดซึ่งส่วนหนึ่งเชื่อว่าพนักงานสอบสวนรอคำพิพากษา ดังนั้นเมื่อผลคำพิพากษาออกมาแล้วมีความชัดเจนแล้วทางพนักงานสอบสวนจึงต้องดำเนินการให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ทนายรัชพลกล่าวว่าสาเหตุที่คดีล่าช้าไม่มีความคืบหน้าส่วนหนึ่งเนื่องจากทางกกต.ที่เป็นผู้รับหนังสือรายงานการประชุมไม่ได้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนจึงอยากขอความร่วมมือกับทางกกต.ขอให้ร่วมมือกับพนักงานสอบสวนเพราะกกต.ถือเป็นผู้เสียหายโดยตรงเป็นผู้รับหนังสือรายงานการประชุมและควรเป็นหน่วยงานที่ควรแจ้งความแต่ยังนิ่งเฉยไม่มีการแจ้งความใดๆ ส่วนที่นายคิมได้เบิกความต่อศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับรายงานผลการประชุมผู้ถือหุ้นโดยชี้แจงว่าที่ตอบไปว่าบริษัทยังประกอบกิจการตามวัตถุประสงค์ไม่ได้เป็นการยืนยันว่าบริษัทดำเนินการเป็นสื่อมวลชนนั้นจะยังเข้าข่ายยื่นเอกสารหลักฐานเท็จหรือไม่นั้นเห็นว่าการที่นายคิมชี้แจงแบบนั้นใครฟังก็รู้และเข้าใจว่าบริษัทยังดำเนินการอยู่จะมาบอกว่าหมายความเป็นอย่างอื่นไม่ได้จะบิดเบือนไม่ได้เห็นว่าเรื่องนี้ควรเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลและให้ศาลตัดสินว่าสิ่งที่นายคิมพูดมีความหมายว่าอย่างไร เพราะคนทั่วไปฟังก็เชื่อว่าไอทีวียังประกอบกิจการสื่ออยู่แม้จะอ้างว่าเป็นการบอกไปตามคู่มือของกรมธุรกิจการค้าถ้าบริษัทไม่ได้ดำเนินกิจการให้ระบุตามวัตถุประสงค์ข้อใดข้อหนึ่งจึงเลือกใส่ว่าเป็นสื่อโทรทัศน์ก็ตาม ทนายรัชพลกล่าวว่าแม้หลังฟังคำพิพากษานายพิธาจะไม่ฟ้องกลับแต่ส่วนตัวมองว่านายพิธามีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเกี่ยวกับคดีอาญารวมถึงฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วยเพราะหลายสิ่งมีพิรุธอยู่และไอทีวีก็จอดำมานานแล้วแต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับนายพิธาส่วนตนเองยืนยันว่าจากนี้ก็จะยังคงติดตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อไป